ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฮะ ขอรบกวนเวลาคุณสักครู่ฮะสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สะดวกปลอดภัยเติมไวแน่นอน ผมขอแนะนำเลย ร้าน เอ ซี เค Game Topup Center บริการรับเติมเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Honkai Star Rail Team Fight of Tactics อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากคุณสนใจสามารถทักได้ที่ Facebook Fanpage เอ ซี เค Game Topup Center หรือ Line at เอ ซี เค Top Up และอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับว่ามาจากช่อง Loongjump ฮะ เพราะว่าจะได้สนับสนุนผมไปในอีกทิศทางหนึ่ง ขอบคุณมากครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับ ผม Loongjump ครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ งานแข่งขันของรายการของโมโมจังนั่นเองฮะ ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบเป็นทางการของรายการโมโมจังเป็นครั้งแรกเลยผมแล้วก็ผมก็ได้ไปทำการแข่งขัน อารีน่าเรียลไทม์ครั้งแรกด้วยเช่นกันฮะ ก็ทุกคนน่าจะทราบผลกันดีแล้วนะฮะ ก็ผมก็ได้เป็นแชมเปี้ยนในรายการนั้นไปนะฮะ ซึ่งต้องบอกทุกคนว่าขอบคุณทุกคนจริงๆฮะที่เข้ามาร่วมเชียร์ผมกัน แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะฮะ ต้องขอขอบคุณพี่คนนี้เลยฮะ นั่นก็คือ Daddy Kim นั่นเองฮะ ซึ่งพี่ Daddy Kim นะหรือพี่คิมนะฮะได้ทำการสนับสนุนผมมาโดยตลอดเลยต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆฮะไงก็ฝากติดตามช่องพี่ Daddy Kim ด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็ผมเนี่ยจะพาคนนะฮะมารู้จักตัวของทีมที่ผมใช้กัน แล้วก็จะมาบอกด้วยว่าผมนั้นคิดอะไรอยู่ในรอบนั้นนั่นเองโอเคครับงั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมอุปกรณ์การใส่ของของผมนะขออนุญาตพาทุกคนนะฮะไปดูย้อนหลังของการเล่นของผมก่อนแล้วกันครับว่าในงานนี้นะฮะผมนั้นเล่นยังไงนั่นเองนะครับส่วนของนั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดูท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นไปรับชมกันได้เลยครับผม ในรอบนี้นะฮะจะเป็นการแข่งขันในรอบที่สองเลยนะฮะเพราะว่าในรอบแรกของผมนั้นนะฮะผมได้ชนะบายมานั่นเองฮะซึ่งผู้เข้าแข่งขันผมนั้นเขาไม่อยู่นั่นเองนะครับผมโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยฮะ ทีมนี้นะฮะที่ผมเลือกใช้เพราะว่าในเกมก่อนหน้านี้ในรอบก่อนหน้านี้ฮะเขาได้ทำการเล่นทีมเฟโกผมเลยทำการใช้เฟโกเหมือนกันแต่ว่าใช้ตัวโกเช่นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาได้เริ่มก่อนนะทุกคนนะ ชาลอตเขาฮะทำการกดผสานครับผมและชาลอตผมก็จะทำการกด ulti ต่อไปฮะ แล้วผมก็ทำการกดโกต่อไปนั่นเองฮะที่เขากดผสานมาหาผมก่อนเนี่ยเพราะว่าเขากลัวที่ผมเนี่ยจะไม่ได้รับเผาไหม้นั่นเองเพราะว่าตัวโค้ชผมนั้นมี skill ulti ที่ปิดกั้นการความเสียหายต่อเนื่องนั่นเองฮะแล้วตามด้วยเขาเปิดตัวของคงกระพันให้กับตัวของเฟโกของเขานั่นเองฮะ เจทำการตีไปที่เจผมฮะ แล้วก็ทำให้เขาติดไฟนั่นเองฮะ แล้วตามด้วยเฟโกครับ เขาเปิด ulti เลยครับผม อ่ะ หลังจากนี้ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยต้องกด ulti เลยนะครับ เพราะว่าเขามีไฟครบสามเลย แต่ในตอนนั้นฮะ ผมคิดว่าเขาเนี่ยเล่นแบบ คือผมคิดไปล่วงหน้าแล้วว่า เออ ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นตีเลี่ยง ผมก็เลยใช้ skill สองไปฮะ บอกเลยว่าช็อตนี้ทำให้ทุกคนตกใจกันมากนะครับผม แล้วก็ทำให้ผมเกือบลื่นด้วยซ้ำนะครับผม ก็ดียังว่าผมก็บอกเลยว่าตรงนี้ผมดวงดีมากๆฮะ จริงๆในช็อตเมื่อกี้นะฮะ เราไม่ควรที่จะตีวาเนซ่าให้วาเนซ่าตายนะทุกคนนะ แต่จากที่ผมดูแล้วนะฮะ ว่าเขาเนี่ยมีไฟอยู่ยังไงเขาก็ตายฮะ หลังจากนั้นฮะที่วาเนซ่าตายเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วฮะ ร่างนี้ครับ ถ้า ห้า ดาวจะทำการเพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนทั้งทีมครับ เพิ่ม เอช พี แปดเลยนะทุกคนนะ เท่ากับเต็มเลยนะครับ ก็บอกเลยว่ารอบนี้นะฮะ เกือบแพ้จริงๆนะครับ ก็น่าจะจบเป็นเพียงเท่านี้ฮะสำหรับในแมตช์ที่สองฮะ จำไว้นะทุกคนนะ ถึงเขาจะเหลือตัวเดียวนะครับ แล้วเราเหลือหลายตัวแต่เราไม่มี damage ก็ตามนะฮะ อย่ารีบกดแพ้นะครับผม เล่นให้จบเกมฮะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีการพลิกแพลงกันได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรอบ top แปดกันบ้างครับ ในรอบแรกของผมนั้นของ top แปดนั้นเป็นยังไงกันฮะ บอกเลยว่าผมเนี่ยเห็นเขาแล้วว่าเขาเล่นทีมแดงฮะ ผมก็เลยทำการเลือกทีมเขียวมาสู้กับเขาเลยนะครับ ทุกคนอย่าดูถูกทีมเขียวนะฮะ ต้องบอกเลยว่าทีมเขียวนั้นสามารถที่จะฆ่าแดงได้นะทุกคนนะ มาถึง turn ฮะยูโนะเปิดก่อนนะผมแล้วยูโนะฮะจะแทงที่ใครเอ่ย ยูโนะทำการเปิด ulti ครับ ทำการใบ้และลดความคล่องตัวไปที่ตัวของชาร์ลอตฮะก็ลดสำเร็จนะครับผมแล้วก็ทำการใบ้สมบูรณ์สำเร็จนั่นเอง ผมก็ทำการเปิดภาษานะครับวานเนซ่านั่นเองนะครับคลิกไปที่ชามี่เพื่อที่จะทำให้วานเนซ่าให้ชามี่นั้นนะฮะโดนลดอมตะไปนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการเปิดตัวของ skill สองของเจมเลโอต่อนะครับเพื่อที่จะมอบ mana skin ให้ทั้งทีมนั่นเองฮะ และในจังหวะนี้ฮะผมก็เลยทำการเปิด heal แล้วก็เพิ่ม buff ทะลุป้องกันฮะให้กับตัวเจมโอนั่นเองซึ่งตัวชาร์ลอตนั้นไม่สามารถให้ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าโดนลด turn อยู่แล้วก็โดนใบอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ แม่มดฮะทำการกรีดเลือดครับแล้วแอตตาเข้า anti ทันทีฮะและแอตตานั้นครับทำการใช้กด skill สองฮะหรือ skill ฝั่งนั่นเองฮะทำให้วานเนซ่าผมได้รับความเสียหายแล้วตายไปนั่นเองและต้องบอกว่าวานเนซ่าผมเมื่อตายแล้วฮะแจก เอส พี ให้กับทั้งทีมครับบวกแปดครับผมแล้วตามด้วยของชาร์ลอตฮะชาร์ลอตตอนแรกโดนใบอยู่แต่ผมใส่การ์ดล้างใบนั่นเองฮะเมื่อเข้า turn แล้วมีโอกาสล้างใบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะและทำการกด ulti ไปเลยนะครับผมแล้วครับจากนั้นฮะ เจมโอฮะทำการเปิด ulti ครับส่งไปที่แอตตาทำให้แอตตาเขาได้ดับไปเลยฮะเพราะว่าแอตตาเขามีไฟทั้งสามแล้วก็เจมโอผมมีตัวของ buff ทะลุป้องกันด้วยนะครับแล้วก็ได้ extra turn มาไปตียูโนต่อฮะหลังจากนั้นฮะยูโนทำการใบ skill สองมาครับแล้วก็มิโมทำการชุบตัวของวานเนซ่าเข้ามา ชาร์ลอตฮะทำการมอบ skill สองให้กับตัวเจมเมโอฮะเพื่อที่จะทำให้เจมเมโอนั้นมี เอส พี ในการปิดเกมในตอนต่อไปฮะ แม่โมก็ทำการใช้ skill สองมาฮะ วานเนซ่าก็ทำการมอบ skill สองครับมอบ buff ป้องกันสมบูรณ์ให้กับเพื่อนทั้งทีมฮะ แล้วก็เจมเมโอต่อยไปที่ตัวของยูโนะเหมือนเดิมครับผม จากนั้นฮะยูโนะทำการตีธรรมดามาที่เจมเมโอครับแล้วก็ชาร์ลอตตีไปที่ตัวของยูโนะฮะ มิโมซ่าก็ตีธรรมดาไปที่ยูโนะครับผม แม่มดก็ตีมาทางที่วานเนซ่าครับ และตามด้วยเจเมโอฮะกดตีธรรมดาครับไปที่ตัวของยูโนะเช่นเดิมครับ วานเนซ่าเอาตีธรรมดาครับเพื่อที่จะเอา เอส พี ให้กับตัวของเจเมโอนั่นเองแล้วก็เข้า turn เจเมโอต่อเลยครับ กด ulti ครับผมแล้วก็ไปที่ตัวของ ยูโนะแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมไงก็ ในรอบนี้ก็เล่นเพียงเท่านี้ครับผม แล้วครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวของรอบ top สี่กันครับว่าเป็นยังไงฮะ เอาละครับผมในรอบ top สี่ฮะผมได้เล่นทีมเฟโกฮะเพราะว่าผมรู้ว่าเขาเล่นทีมผสมนั่นเองฮะซึ่งในรอบที่แล้วเขาได้ทำการเล่นทีมผสมมานั่นเองฮะผมก็เลยเล่นเปลี่ยนเป็นทีมเฟโก เริ่มเกมมาครับผม ตัวฝั่งผมนะฮะ จะได้เปิดก่อนครับผมแล้วก็เพราะว่าชาร์ลอตผมอยู่คนละตำแหน่งกับเขานั่นเองฮะแล้วก็ชาร์ลอตผมเปิด skill ulti ไปครับผมแล้วก็มอบ buff ทะลุป้องกันไปทางที่ตัวของ เฟโกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเช็คว่าผมติดอะไรหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมโดนยั่วยุจากเจเมโออยู่แล้วนะครับแล้วก็ดวงตัวของ ชาร์ลอตเขาฮะเปิด skill ประสานมาที่เฟโกฮะทำให้เฟโกนั้นโดนติด stun มาจากประสานของแอตตาด้วยนั่นเองนะครับ และแอตตาเขาก็ได้ตัวเกาะของ ชาร์ลอตไปด้วยนั่นเองฮะแล้วก็ตามด้วยแม่มดฮะทำการเปิด ulti มาครับผม แล้ว turn เข้า turn เฟโกผมก่อนฮะแต่ติดอัน stun ไปฮะเลยโดนเสีย turn ไปนั่นเองแล้วตัวของแอตตาครับทำการเปิด ulti มาที่ตัวของเฟโกผมฮะ เฟโกผมนะฮะยังไม่ตายเพราะว่ามีตัวอมตะอยู่ครับผมแล้วก็ตัวของเจเมโอผมฮะเปิด skill สองไปที่แอตตาครับผมเพื่อที่จะล้าง barrier นั่นเองนะครับ แล้วก็มอบ skin mana ให้กับตัวผมเองด้วยนะครับ เจเมโอเขาฮะก็ทำการเปิดประสานมาเหมือนกันครับผมแล้วก็ได้ตัวของ mana skin ไปนั่นเองฮะ ตัวชาร์ลอตฮะทำการเปิด skill สองฮะให้กับตัวเองแจกมัน เอช พี ให้ตัวเองแล้วก็เพิ่ม buff ป้องกัน สถานะผิดปกติและป้องกัน debuff ให้กับตัวเองนั่นเองนะครับผม ตัวของชาร์ลอตเขาฮะก็มอบให้แอตตาเหมือนกันฮะแล้วก็ตัว ของโกเช่ผมฮะทำการโจมตีธรรมดาไปครับ แม่เขาทำการตีธรรมดามาที่ตัวของชาร์ลอตฮะแล้วก็เฟโกฮะทำการที่จะผมก็เช็คก่อนว่าเขามีไฟครบหรือยังแล้วผมก็ลองดูว่าเอ้ยครบหรือยังผมมีป้องทะลุป้องกันไหมแล้วผมก็ทำการเปิด ulti ทันทีฮะ หลังจากที่ combo ครบแล้วนะครับก็เปิด ulti ทันทีเลย แอตตาเขาไม่ตายฮะเพราะว่า ขาด damage ไปนิดนึงจริงๆฮะแล้วโดนแอตตาปั่นสวนเข้ามาฮะแล้วก็ทำการดูดเลือดเหมือนเดิมครับเพราะว่าเขาจะมี skill ulti ของเจ skill ulti ของ แม่มดอยู่นั่นเองฮะได้ buff ดูดเลือดนั่นเองนะครับและเจ๊ผมก็ตีธรรมดาไปครับ ทุกตัวตีธรรมดาหมดเลยนะครับ ต้าทำการตีธรรมดามาที่ตัวของเจมิโอผมฮะ เจมิโอผมก็ทำการตีธรรมดาแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้องรอ buff ของ ชาร์ลอตก่อนนะครับ ถึงจะทำการเปิด ulti ได้นั่นเอง หรือปิดเกมได้นั่นเองนะครับ ทำการ buff ให้กับตัวของเจมิโอฮะ ได้เจมิโอได้ buff เจาะเกราะ แล้วก็ได้ buff เพิ่มความแม่นยำด้วยนะครับ ในช็อตนี้นะ ต้องบอกว่าผมนั้นเริ่มมั่นใจ damage แล้วนะฮะ เลยทำการเช็คว่าเขามีไฟครบไหม พอเขาไฟครบผมก็ทำการเปิด ulti ไปทันที ก็ตายไปที่สุดนะ แล้วก็จบแล้วครับสำหรับในรอบ top สี่นั่นเองนะครับ
ผม
ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ไงก็ฝากกดไลค์
อ่าที่เหลือรอเป็นเกตนะครับผม
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะ ต้องบอกก่อนนะครับ ในรอบนี้นะฮะ
ซาสึเกะใช้วินแดงนะครับมา
ผมเนี่ย ต้องพูดตรงๆเลยว่า ผมลืมอัดคลิปฮะ ในรอบแรกฮะก็เลยทำการเอ่อ
สองในสามนะครับผมมาดูกัน
ไปเอาคลิป
คู่สุดท้ายแล้วนะฮะเอาให้มันเลยนะครับจังหวะนี้
จาก โมโมจังนะครับ มาให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวให้โมโมจังเป็นคน พากย์เลยก็แล้วกันนะครับผม
เปิดเกมมานะครับผมแน่นอนว่ายูโน่เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับผม ฝั่งยูโน่ของซาสึเกะนะครับผมมาดูกันว่าจะใบ้ใคร ใบไปที่วาเนซ่านะครับผมในส่วนนี้ ชาลอตทำการ buff นะครับผม ชามี่นะครับผม กดท่าประสานนะทำการใบมิโมเพิ่มนะครับผม ตามมิโมของ Loongjump นะครับผมทำการกดท่าประสานเช่นกันนะครับผม
ในช็อตนี้ฮะที่ผมทำการเปิดภาษาของมิโมเนี่ยเพราะว่าผมกลัวว่ามิโมนั้นน่าจะต้องตายครับ
เปิดด้วย ulti ของแม่มดนะครับผมเพื่อทำการรีด damage ด้วยแอสซ่าแล้วนะฮะไม่รีรอ โดนเผาเกือบตายนะครับ อ่ามิโมจบไปแล้วนะครับผมในส่วนนี้ ตอนนี้เจ๊คงกระพันหมดเรียบร้อยนะครับ ภาษานะครับผมแล้วก็ฆ่าชามี่ไปได้สำเร็จนะครับผมสำหรับ Loongjump ทำการเคลือบ mana screen ต่อเนื่องนะครับผม โยนเกต ulti นะครับผมสำหรับ Loongjump ยูโน่โดนเผาตายนะครับผม แม่มดทำการฟื้นฟูพลังชีวิตได้ แอสซาโดนเผานะครับผม ป้องกันสมบูรณ์นะครับ เอาละวานิซ่านะครับผมทำการปั๊มเกตนะครับ สามต่อสองนะครับมาดูกัน กดบัฟนะครับผมทำการโยนคงกระพันนะครับผม ยังติดเผาไหม้อยู่นะครับ แอตตาก็โดนเผาแรงเรื่อยๆจริงๆนะครับ จังหวะนี้ครับชาลอตตีนะครับผมปั๊ม เอส พี ให้กับเจนะครับไฟลุกโชนแล้ว ต่อไปเป็นเจของ Loongjump นะครับว่าเจ๊ของ Loongjump จะทำการตัดสินใจโจมตีแบบไหน มานาสกีนนะครับผม ดึงเจ๊มาเล่นภาษาต่อโอ้โห คอมโบรัวๆนะครับจังหวะนี้ กดท่าประสานนะครับแต่ว่าสตันไม่ได้นะครับเพราะว่าเคลือบมานาสกินอยู่ เอาละฮะจังหวะนี้ ชาลอตเปิดอันตินะครับผม วาเนตตีนะครับปั๊ม เอส พี นะครับ มาดูที่เจ๊ของ Loongjump นะครับ อันตีนะครับมันตะกายเพลิง ยิงไปที่แอสซาเรียบร้อยครับผมแอสซาคุณซาสึเกะไปแล้วนะครับผมตุยเรียบร้อยนะฮะในส่วนนี้ ก็จะเหลือแค่แม่มดคนเดียวเท่านั้นนะครับผม เปิดอันตีเลยนะสำหรับแม่มดนะครับผมโอเค เอ็ม พี่นัทบอกว่าพี่นัตตี้บอกว่า เอ็ม เอ ดี เค เท่าไหร่วะนี่ แรงจริงๆนะครับ บอกแล้วว่านารูโตะนะ แรงจัด เจ๊ตึงเกิน กระสุนกงจักรนะเออ โคตรแรงนะแรงมาก ลุงไซดาจับ เรียบร้อยครับ น่าจะจบเกมแล้วนะ เพราะว่าโดน burn ตาย หรือไม่ก็โดนสกิดตายแน่นอน โอ้โห ซ้ำเลย ลุงซ้ำศพเลย หมัดเอาจริง เรียบร้อยครับ แมตช์แรกก็เป็น Loongjump ไปนะครับ โอเค ก็เป็น standby นะครับ ก็
เอาละครับผมก็ในเกมแรกก็จบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูเกมที่สองกันครับว่าในรอบนี้นะฮะต้องบอกว่าเขาเล่นแบบ Best of Three นั่นเองนะทุกคนนะมันก็เลยมีรอบที่สองนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบที่สองนั้นนะครับผมเล่นยังไงนั่นเองผมก็ยังเลือกใช้ทีมเดิมอยู่นะครับก็คือทีมของทีมเขียวนั่นเองนะครับโอเคครับในรอบนี้ฮะยูโน่เขาก็ได้เปิดก่อนอยู่ดีครับผม ว่ายังไงแล้วนะถ้าเขาเล่นแดงล้วนเนี่ยยังไงยูโน่เขาก็จะได้เปิดก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยูโน่ทำการ ulti ฮะใส่ให้กับตัวของ วานิซ่าเช่นเดิมครับผม แล้วตามด้วยฮะชาร์ลอตฮะทำการเปิด ulti ครับ ทอมมี่ฮะทำการเปิด ulti ไปทางตัวของเจมิเลโอนั่นเองครับเพราะโดนยั่วยุอยู่ และตัวของมิโมซ่าครับทำการประสานนะไปที่ตัวของชามี่นั่นเองฮะเพื่อที่จะมอบ เอส พี ให้กับตัวของชาร์ลอตนั่นเอง ผมก็ทำการเช็ค buff เช็คอะไรฮะว่าเขาใส่การ์ดอะไรมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับเราต้องเช็คทุกครั้งนะครับจริงๆแล้วในการแข่งขันต้องเช็คทุกครั้งนะฮะ เมื่อกี้ฮะแม่มดครับทำการ skill สองมาครับ แล้วก็แอตตาครับทำการปั่นมาครับผมเพื่อที่จะเอา buff ป้องกันแล้วก็ป้องกันสมบูรณ์ให้กับเพื่อนทั้งทีมฮะ เจมิโอครับผมทำการเปิด skill สองไปครับ เพื่อมอบ mana screen ให้ทั้งทีมฮะ และหลังจากนั้นฮะตัวของ วานิซ่าผมฮะทำการประสานครับไปที่ตัวของ เจมิโอฮะก็ทำการเลือกตีไปที่แอตตาครับเพราะว่าแอตตาเขานะฮะจะเข้า ulti แล้วหรือว่าจะทำการเสียอมตะแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็เลยทำการตีไปที่แอตตาเลยนะครับ และหลังจากนั้นฮะตัวของชาร์ลอตครับทำการมอบ skill สองให้กับตัวของวานิซ่านั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้วานิซ่านั้นสามารถที่จะใช้ skill ประสานได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับแล้วตามด้วยมิโมครับโดนโยยุอยู่ครับไม่สามารถใช้ skill สองได้หรือ skill สามได้ก็เลยทำการตีธรรมดาที่แอตตาฮะแม่มดทำการฟื้นเลือดมาให้ที่ตัวของแอตตาเพราะว่าฝั่งของผมนั้นติดเลือดไหลหรือความเสียหายต่อเนื่องอยู่นั่นเองฮะ แล้วก็แม่มดนะฮะทำการเปิด skill ulti แน่นอนในช็อตนี้ เพราะว่า เขาเสียมาตักไปแล้วนั่นเองฮะ อ่ะแอตตาโดนเผาครับ แอตตายังอยู่ในอมตะอยู่นะครับผม แล้วก็มาดูกันว่าแอตตาทำการทำอะไรต่อฮะ แอตตาทำการ ulti ไปที่ตัวของเจเมโอฮะทำให้ผมนั้นเสียอมตะไปด้วยนะครับ แล้วก็วานิซ่าผมทำการตีธรรมดาครับ ไปที่แอตตาครับ เพราะว่าไม่สามารถใช้ skill อะไรได้นะฮะ เจเมโอก็ทำการตีธรรมดาไปที่แอตตาเหมือนกันครับผม ชาลอตก็ตีไปทางที่แอตตาครับ วานิซ่าทำการแจก skill สองครับ ให้เพื่อนทั้งทีมฮะได้รับป้องกันสมบูรณ์ฮะ แล้วก็ได้รับพรแห่งเส้นด้ายนั่นเองครับ เจมิโอครับทำการใช้ skill สองไปที่แอตตาครับผม โดนยั่วยุอยู่ครับ ก็เลยทำการตี skill หนึ่งไปที่ตัวของแอตตานั่นเอง แม่โมตีธรรมดาที่ตัวของมิโมซ่าครับ และแอตตานั้นก็โดนเผาไปนะครับ ก็น่าจะต้องทำการ skill ปั่น แล้วตัวของชาร์ลอตฮะ เช็คครับว่าฝ่ายตรงข้ามมีไฟครบหรือยัง ก็ทำการเปิด ulti ไปเลยครับผม โอเค ไฟสองแล้วฮะ ก็เลยทำการเปิด ulti ไปเลยนะครับ ตัวเจมิโอฮะ ก็ทำการเปิด ulti ครับ ไปที่ตัวของแอสตานั่นเอง แล้วก็ชาร์ลอตผมมีเกจพร้อมแล้วเห็นไหม วานิซ่าผมมีเกจพร้อมแล้วฮะ แปลว่าวานิซ่าผมสามารถที่จะช่วยปิดเกมต่อได้ฮะ แล้ววานิซ่าก็ทำการไม่ต้องลังเลฮะ ประสานไปเลยครับผม เรียบร้อยฮะ เก็บแอสตาไปได้ครับผม สำหรับในรอบนี้ฮะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะชนะไปที่ สองศูนย์ นั่นเองนะครับต่อไปฮะเดี๋ยวเราไปรับชมในเรื่องของอุปกรณ์ของผมบ้างแล้วกันว่าทำไมเจมิโอนั้นถึงต่อยแรงแล้วก็ตัวของมิโมซ่านะครับทำไมถึงฮิวแรงกันนะครับงั้นก็ไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันฮะเดี๋ยวเอาเปิดของให้ดูกันท้ายคลิปนะครับผมโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าเจเมโอของผมนั้นทำไมถึงต่อยแรง เหตุผลมีอยู่สองเหตุผลฮะ เหตุผลแรกนั่นก็คือเจเมโอต้องมี buff ที่พร้อมครับ เหตุผลที่สองและต้องมีของที่พร้อมด้วย buff ที่พร้อมนี่คืออะไรบ้าง ก็คือเจเมโอฮะต้องมี buff ทะลุป้องกัน แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามต้องมีตัวของ buff เผาไหม้ด้วยนั่นเองนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถต่อยแรงได้เลยนะครับ มาดูของกันครับ ของเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจเมโอนะฮะผมเลือกใช้เป็นแปดชิ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมคำนวณมาแล้วนะครับว่าแปดชิ้นนั้นนะฮะไม่ว่าจะ เอ็ม เอ ที เค หรือ crit rate นะครับ บอกเลยว่าได้ทุก stat เยอะมากๆแน่นอน แต่ว่าจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เราจะสามารถใช้ได้แค่สองเซตเท่านั้นฮะ แล้วเซตหลักของเจมเมโอฮะนั่นก็คือเซตของผู้ถูกทอดทิ้งนั่นเองฮะ เซตนี้ครับต้องบอกเลยว่าถ้าเรามีเลือดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราจะได้รับ buff ลดความเสียหายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตลอดไปเลยจนกว่า เอช พี ของเราจะต่ำกว่า เก้าสิบ นั่นเองฮะ ผมก็ใส่ของประมาณนี้ฮะ ส่วนสร้อยของเจนะฮะก็จะเป็นสร้อย เอ็ม เอ ที เค อย่างที่ทุกคนรู้นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูตัวของพรสวรรค์บ้างครับ พรสวรรค์ของเจเมเลโอนะครับ ผมจะเลือกอยู่แค่ สาม อย่างด้วยกันนะครับผม ก็คือเม็ดแรกก็คือ เอ็ม เอ ที เค และก็ เอ ที เค นั่นเองที่เป็นเม็ดม่วงนะครับ ส่วนพรตรงกลางของป้องกันนะครับก็จะเลือกเป็นพลังป้องกันนั่นเองนะครับผม ส่วนสนับสนุนจะเพิ่มเป็น speed นั่นเองฮะ หรือถ้าใครไม่มี speed สามารถใช้ เอส พี ได้นั่นเองนะครับ แต่ต้องเรียน speed ให้สวยด้วยนะ สิ่งที่ผมเลือกนะครับ พรสวรรค์เนี่ยผมจะเลือกตัวของเฉียบแหลมนะครับ เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ เพิ่มอัตรา critical นะครับ แล้วก็เพิ่มความอดทนเพิ่มเกราะนะครับผม แล้วก็ป้องกัน debuff นะครับ เมื่อต้านต้านความเสียหายสำเร็จนะฮะ แล้วก็จะได้ตัวของเจาะเกราะด้วยนะครับ ส่วน skill กับการ์ดผมก็ห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวต่อไปฮะเป็นตัวของชาร์ลอตนะฮะ ชาร์ลอตนะฮะต้องบอกว่าผมเนี่ยจะใช้ stat ประมาณนี้นะ และผมเลือกใช้การ์ดตัวของพายุหิมะนั่นเอง เพราะว่าพายุหิมะเนี่ยที่ทุกคนรู้กันนะครับ ถ้าเราติดใบอยู่ใช่ไหมครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราเริ่ม turn จะทำการลบใบและใบสมบูรณ์ของเราออกนั่นเองนะครับ สามารถที่จะเอาไปเคาน์เตอร์กับคนที่เล่นยูโนได้นั่นเองฮะ ส่วนของฮะเราก็จะใส่ของประมาณนี้ครับผมก็ถ้าใครอยากรู้นะก็สามารถไปดูคลิปผมได้ ผมทำคลิปของชาร์ลอตไปแล้วนั่นเอง พรสวรรค์สำหรับชาร์ลอตนะฮะ ผมจะใช้พรสวรรค์ตามนี้เลยนะ ก็จะเน้นตรงพรสวรรค์ป้องกันกับพรสวรรค์สนับสนุนนะฮะ ซึ่งเม็ดพรสวรรค์ป้องกันเนี่ยผมจะเลือกเป็น damage resist ส่วนเม็ดพรสนับสนุนของสนับสนุนเนี่ยผมจะเลือกเป็น เอช พี นั่นเองนะครับ แล้วตัวของพรสนับสนุนเนี่ยต้องบอกนะครับสำหรับป้องกันเนี่ยเราต้องเลือกเป็นตัวของเพิ่มพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีเกราะมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปครับเป็นตัวของมิโมซาครับสำหรับมิโมซานะฮะต้องบอกว่าผมนั้นนะฮะมี skill การ์ดแค่สี่ดาวนะครับผมแล้วก็ตัว skill ของมิโมซาอัพก็เต็มเรียบร้อยแล้วครับสำหรับของนะของมิโมซาก็ใส่แนวเดียวกับตัวของชาร์ลอตเลยนั่นเองนะครับ มาดูพรสวรรค์กันบ้างครับสำหรับพรสวรรค์นะครับผมจะเลือกเหมือนของตัวของชาร์ลอตเลยว่าใส่อะไรบ้างนั่นเองนะครับก็จะใส่เม็ด speed สามนะครับจะมีที่เปลี่ยนก็คือพรสนับสนุนเป็นเม็ด speed สามแล้วก็ตัวของพรป้องกันก็ยังเป็น damage resist อยู่นั่นเองนะครับสำหรับมิโมซา ต่อไปครับเป็นตัวของวาเนซ่าครับวาเนซ่านั้นนะฮะต้องบอกว่าการ์ดผมมีแค่ดาวเดียวนะทุกคนนะแต่ skill เนี่ยก็อัพเกือบเต็มแล้วนะครับ และวาเนซ่าครับใส่ของเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจอทีมแดงต้องใส่ของ speed สี่ชิ้นนะเพราะว่าที่ใส่ของ speed สี่ชิ้นเนี่ยเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยแซงตัวของชามี่ของฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองฮะ แล้วก็พรสวรรค์นะครับผมก็จะเลือกเปิดอยู่สองอย่างเหมือนเดิมฮะก็เพิ่ม speed นั่นเองนะครับผมแล้วก็พรป้องกันเนี่ยผมก็เลือกตัวของเม็ดป้องกันนั่นเองฮะเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ถึกยืนได้สบายๆนั่นเองนะครับ เอาละฮะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวทีม อารีน่าเรียลไทม์ที่เอาไปแข่งมานั่นเองฮะในรายการของคุณโมโมจังนั่นเองนะครับและต้องบอกนะครับว่าถ้าใครนะที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะพูดคุยกับผมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะ Loongjump ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและก็ไลฟ์หน้าแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า